เก็บเอา ใบกะเพราป่าพี่น้องจ้ะ เก็บใบกะเพราป่า งามคักพี่น้อง ขึ้นธรรมชาติ <laughs> งามคักงามแน่ แม่นเบิดนี่นะพี่น้องพุ่นนะเพิ่นขึ้น แม่นไปเบิด งามคัก เก็บก่อน เก็บเอาอยู่ดอนเดียวก็พอแล้วล่ะบ่เอาหลายดอกพี่น้อง พอได้ไปใส่อันนั่น ผัดกะเพราว่าซั่น หอมหอมพี่น้องจ้ะ หอมก็ยังนี่ ต้นเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะลักษณะนี้แหละพี่น้อง พอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้วนั่น เก็บเอากำเดียว นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นออกจั่งซี้นะ มันเบิดมันเพิ่นออกไป หลาย ก็เป็นเบี้ยนี่แหละ กำลังพอดี เก็บเอา ผักอีตูไทยก่อนพี่น้องจ๋า ใบกะเพราป่านี่แหละพี่น้อง ใบกะเพราป่าพี่น้องจ๋าเพิ่นออกเองนี่นี่จ้ะนี่ เพิ่นออกเองออกธรรมชาติพี่น้อง ใบกะเพราป่า ปาด พี่น้องจ๋า เห็ดอันแม่ไก่ <coughs> เห็ดไม้ตะเกะล่ะ ปื้ยกำลังพอดีกินเลยพี่น้องจ๋า ปาดตะอ่อนซ่อนก่อบักใหญ่พี่น้องอ่อนซ่อนข่อยบ่ โชคดีอีกแล้วพี่น้องเห็ดแม่ไก่ หอนซ้อนหอนซ้อนหอนซ้อนกอบักใหญ่ ผักหูแมวเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่ ถ้ามันเด็ดออกนะเพิ่นจะเป็นยางนี่ บ่เป็นผักฟันสิงโตด้วยนี่พี่น้องจ้ะผักหูแมวบ่แล้วแต่ผู้สิเอิ้นดอกละวะเนาะ มีหลายชื่อ เก็บผักวนไปวนมา อืม อืม เก็บวนไปวนมานะพี่น้องจ้าผัก เห็ดไม้ไตไม้ตะเกะพี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่บ่เก็บ เดี๋ยวสิรอเพิ่นใหญ่ๆแล้วจังสิมาเก็บเพิ่นเขาเจ้าบ่เก็บไปก่อนเด้อจ้า อันอันผักอันนี้ที่แรกอันว่ากินบ่ได้เด้อพี่น้องจ้าบัดเข้าไปศึกษามันก็คักเรากินได้เด้อผักอันนี้พี่น้องเพิ่นสิมีชื่อของเพิ่นอยู่ดอกจ้ะนี่ พู้นนะ เต็มไปเลยกินได้เด้อจ้าผักอันนี้นะ ที่แรกเขาเจ้าก็เข้าใจผิดกันว่าเป็นผักอีหยังก็ผักติ้วนะ มันบ่แม่นผักติ้วดอกพี่น้องเพิ่นสิมีชื่ออยู่ดอก เนี่ย แต่ที่จริงน่ะกินได้พี่น้องนี่นะ เขาเจ้าอันอันพวกฝรั่งเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดใส่ผัดใส่แกงของเขาเจ้าเนาะแกงฝรั่งนะ แต่นั่นเมลี่ก็เอาไปกินเบิ่งสองเที่ยแล้วพี่น้องอันนี้เอามาลวก ลวกกินกับป่นกับแจ่วจั่งซี้แหม ก็คล้ายๆผักธรรมดาที่เราเคยเก็บกินนั่นล่ะพี่น้องผักคล้ายๆผัก พวกผักกาดป่าผักอิหยังไปจั่งซี้นะ กินได้เด้อพี่น้องที่แรกอะเข้าใจผิดว่ากินบ่ได้ผักอันนี้นะ เข้าใจผิดว่าเออเป็น มันเป็นอันคู่เหมือนผักติ้วป่าอหย่างซี้นะที่จริงบ่แม่นพี่น้อง เพิ่นสิมีชื่อของเพิ่นอยู่ดอกเขาไปศึกษาเบิ่งโลดพี่น้องบ่แม่นว่า อันเว้าไปตะพืดตะพือดิเก็บกินไปตะพืดตะพือ กินได้พี่น้อง ที่แรกเขาก็ว่ากินบ่ได้หั่นล่ะแต่เขาเอาไปกินสามสี่เที่ยแล้วล่ะวะ เขาก็ศึกษาเบิ่งคักแล้วล่ะบ่ว่าเก็บไปตะพืดตะพือ เก็บผักเก็บเห็ดก็เลยนะ นี่ กินได้เด้อพี่น้องจ๋า เขาก็สิเก็บเอาก้อนมื้อนี้เขาได้มาแล้วก็มาหาเบิ่งเห็ด นี่ ใบอ่อนๆนี่ กินได้จ้ะเขาเจ้าว่าผักติ้วผักติ้วว่าแม่นผักติ้วดอก <laughs> เห็นฝรั่งเขาเจ้าเก็บคือกันจ้ะพี่น้องผู้เขาเจ้าเก็บไปกินเขาเจ้าเอาใบอ่อนๆยอดอ่อนๆจังซี่ล่ะนี่ อืม อืมยอดอ่อนๆ เขาเจ้าเอาไปผัดไปแกงอิหยังอันอาหารฝรั่งเขาเจ้าไปประกอบอาหารเขาเจ้าแล้วพี่น้องนี่นะ อืมกินได้จ้ะ พู้นนะงามงาม มื้อนี้ก็มาเลาะป่าได้มื้อนี้ จ้ะกินได้เด้อพี่น้อง <laughs> ที่แรกเข้าใจผิด อืมว่าคู่แฝดผักติ้วเพิ่นว่า เพิ่นสิมีชื่อของเพิ่นอยู่ดอก ข้อยก็ยังเป็นคนคือขี้ลืมพี่น้องจ้ะ อืมนะหลายหลายแม่นเบิดพี่น้อง อืมมันเพิ่นบ่งามปานใด อืม พอแล้วกำหนึ่ง ก็เสียไปขัวใส่ไก่ แกงอ้อมก็ว่าได้หั่นละพวกฝรั่งเขาเจ้าก็กินผู้เขาเจ้ากินนะพี่น้อง อืม ย่างเลาะเบิ่งป่า ได้เห็ดดอกนึงเมื่อกี้นี่ลืมถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเมาต่อ เห็นผักอันนี้ เปียกเบิ่นละหมุนป่า <laughs> มื้อนี้หมุนป่าได้มื้อนี้ เห็ดก็บ่ค่อยออกแล้วล่ะพี่น้อง นี่ใบเพิ่นสิเป็นจังซี่พี่น้อง งามงาม งาม เก็บไปกินแล้วเด้อพี่น้องบ่เบียบ่เบียศึกษาเบิ่งคักแล้ว อืม ตั้งเบิ่งเห็ดกันพี่น้องจ้ะ ปลาซุ่มนี่เขียวเขียว เขียวกะกี้ มาย่างไปเรื่อยๆเห็นสิท้ายให้เบิ่งพี่น้องจ้ะมื้อนี้หาเลาะเบิ่งปลาคัก บ่มี เออมื้อนี้ก็สิ ขอเว้าแหน่จักหน้อยเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าขอเก็บเห็ดมีพิษมากินเนาะ เห็ดนะพี่น้องจ้าบางชนิดมันก็ ก็คล้ายๆกันมันก็มีคู่แฝดแม่นอยู่บางชนิดก็ บ่มี ขอเก็บมากินเก็บมา นี่นะเห็ดนะเขาก็เคยกินเคยเก็บข่อยจังเก็บเนาะ ข่อยก็ศึกษาคือกันข่อยก็ย่านตายคือกันบ่นว่าข่อยกินไปตะพึดตะพื้อ ก็ขอพูดหลายๆที่ว่าเป็นห่วง เออข่อยก็บ่ได้ว่าดอก ข่อยก็ศึกษาคือกันก่อนข่อยสิเก็บมากินก็เลยเฮ็ดผักนะ ข่อยก็ย่านข่อยตายนี่จากลูกจากหลานข่อยคือกันล่ะ ข่อยศึกษาเบิ่งแล้วข่อยก็เคยเก็บมากินข่อยจังเก็บเฮ็ดนะ บ่นว่าข่อยเก็บกินไปทึดตะพื้อพี่น้องจ๋า ข่อยก็เรียนการเก็บเห็ดเก็บผักมาคือกันข่อยมีหนังสือไปพร้อม เห็ดบางเห็ดก็มีพิษก็แม่นอยู่ดอกเขาเจ้าบ่เคยกินเขาเจ้าก็ว่ามีพิษ แต่ว่าข่อยเคยกินแล้วข่อยจังเก็บมากินจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วง อืม ขอบคุณหลายๆจ้า หาเบิ่งเห็ดต่อพี่น้องจ้า หมากอันนี้ข่อยก็กินเด้อพี่น้องนี่ นี่ ข่อยเอาเม็ดมันน่ะเม็ดเพิ่นนี่ไปปอกกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ต้นอันนี้คือกันนี่มีหลายสายพันธุ์หมากอันนี้พี่น้องจ้านี่ มีหลายสายพันธุ์จ้ะ อยู่สูงสูง นี่ มันมีหลายสายพันธุ์ก็เคยเอาไป กินแต่เท่านึงละนี่พี่น้องหมากเพิ่นนี่นะ เพิ่นสิมีอีกอันอันพันหนึ่งอันหน่วยสันๆเด้อพี่น้อง อันนี้หน่วยยาวๆนี่ขอยเม็ดเพิ่นน่ะ คือจังผักเกษตรบ้านเฮาผักกระถินบ้านเฮาน่ะพี่น้องจ้านี่ ปอกกินกับตำบักหุ่งได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดบ่ นี่ก็ว่า ถ้ากินไปตะพื้ตะพื้ก็บ่ต้องกินน้ำ Melly Happy เด้อพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆจ้ะ กินได้นี่ อืมบ่กินไปตะพื้ตะพื้เด้อพี่น้องศึกษาเราจังเก็บจังกินจ้ะนี่ บ้านก็เจ้าก็มา อยู่น้ำป่าน้ำดง แต่ก็มีความสุขดีอยู่ในป่าใน